พี่ส่วนถอดแมสให้ลูกหนึ่งได้ไหมครับ อย่างเร็วเลย โอเค พี่มองกล้องครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับพี่
เป็นไงกันบ้างสบายดีนะ
สบายดีครับ
ไม่ได้เจอใครเลย
ไม่เจอใครเลย
ไม่ได้เจอใครเลย
คิดถึงมากเลย
ครับผมนานมากเลย
คิดถึงมากเลย
ครึ่งปี
แล้วเมื่อไหร่มีงานอีกอ่ะ เมื่อไหร่มีงานอีก
เมื่อไหร่หรอ ไม่รู้เลยอ่ะยังไม่มีงานเลยช่วงนี้
แล้วถ้าคิดถึงสนต้องทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำสวัสดีครับ เดี๋ยวเริ่มทำจะเริ่มทำคอนเทนต์ใหม่แล้ว
ทำเออ
ทำคอนเทนต์ให้ดู
เออนั่นแหละทำแล้วก็ให้มันเห็นหน้าเห็นตาบ้าง
ได้ได้ได้เดี๋ยวจะโผล่หน้ามาเรื่อยๆครับ
เออ
อะไรนะ สนุกสนุก เกาะช้างดีมากเลยไม่เคยไปเลยอะครั้งแรก
ไปมาหลายที่มากเลยเนาะ
ไป
เห็นสนเที่ยวก็เหมือนได้เที่ยวเลย
ดูแต่ทะเล ว่างไงเลยไปดูแต่ทะเล
ว่า
ทะเลทั้งภูเขาอ่ะ
อยากว่างว่าง
ใช่ใช่ใช่
ไปวิ่งเทรลอ่ะเข้าป่าแล้วออก
ชอบนะเกาะช้าง
แต่ตัวดำมาเลยนะ ผิวอ่ะคล้ำมาเลยอ่ะ
ทำเห็นใช่ไหมดูออกใช่ไหม
ไม่ดำหรอกไม่ดำสู้พี่ไม่ได้
ไปตากแดดเพิ่ม ไปตากแดดเพิ่มอยากได้แบบแทนๆรู้สึกว่าแบบมันดูเข้มกว่ามันดูเท่กว่า
คืออยากได้แฟนๆมันดูไม่นั่นใช่ไหมดูแบบสุขภาพดีหรือว่ายังไง
เออใช่
แต่ดูในคลิปเหมือนสนแบบไหล่ใหญ่อะแต่ดูอย่างเงี้ยดูตัวเล็ก
ผมผอมลงนะจริงๆแล้วอะ
เออ
ได้
ขอว่า
คุณแฟนความดีค่ะ
เออ
ไปครับผม
อ่ะให้ให้
ใครจะถ่าย
เดี๋ยวอัดคลิปวิดีโอให้บายบายไอ้ทักทายแฟนคลับจีนอ่ะ
ได้ได้ได้
คิดก่อนคิดก่อนจะพูดว่าอะไร
เฮ้ย
คิดก่อน
ฝากส่งได้ไหมอยากเขาเขาตอนนี้เขาลำบากอยู่ป่ะ
หล่อเหมือนเดิมเลยอ่ะ
หล่อขึ้นกว่าเดิม
จริงเหรอขอบคุณครับ
โอ้ยเขินแย่แล้วไหนทำหน้าโหดนี่ทำหน้าโหด
จะแก่
เคยเคยไม่หล่อไหมเนี่ย
หน้าโฉดโฉดเหมือนเรื่องเนี้ยโฉมโฉดโอ้ยโอ้ย
น่าโชด
คนมองมีบางทีหล่อทุกวันก็มี
จะตุมาตุมีอะไรบ้านป้าน
เรียบร้อยช่วงนี้ดูลีนเท่มากเลย
ขอหัวใจหน่อยเร็ว ขอหัวใจหน่อยเร็วหัวใจหน่อยโอ้ ส่งหัวใจอะส่งรัวๆมีมือเดียวใช่ไหมเนี่ย นี่
ใจเดียวไง
ใจเดียวมีแค่ใจ
เออใจดี
ใจ
เดียว
เดียวใจเดียวใจเดียว
เดียว
ใจเดียวให้ทุกคน
แล้วพวกพี่จะแบ่งกันยังไงอะ
โอ้โห
ใจเดียวให้ทุกคนใจผมใหญ่
เอา
คน
ใจใหญ่สนอกสนใจ
รักตลอดไปเลย
สนเคลื่อนไหวหน่อยสิ เออสน สน
เขาถ่ายภาพนิ่ง
แล้ว อ๋อ แม่จะเอาไปลง
บอส
TikTok ซะหน่อย บอสหล่อจังเลย
อะไรนะ
เต้น TikTok สิเต้น
บอสหล่อจัง
TikTok
จ้า
สอนสอนพี่ขอคิดเอา แบบให้ตั้งใจทำงานสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยให้พี่หน่อย
สู้ๆนะครับน่าจะทำงานกันนะ
พี่ขอพี่
ปุ้มสู้ๆนะครับน่าจะทำงานนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มันจำชื่อได้เนาะ
สวัสดี
คิดถึงนะ
คิดถึงนะสน
ครับ
ขอให้ละครปังๆนะจ๊ะหนู
นะครับขอบคุณนะครับ
แล้วเมื่อไหร่เจอกันอีก
ขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะครับ โชคดีมีชัยเฮงๆ
มา
ครับสวัสดีครับสวัสดี
โชคดีค่ะ
แล้วมีงานอีกนะสอนพี่คิดถึง
ได้เดี๋ยวรีบมีเดี๋ยวมีคนขอบคุณนะครับเดี๋ยวมีคอนเทนต์มาให้
เอออยากดู
เดี๋ยวมีคอนเทนต์มาให้ดู
เหนื่อยไหมเนี่ย บ๊ายบายแตะมือหน่อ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 ย
ก็มีออกไม่เหนื่อย <laughs> สวัสดีครับ
บอสค่ะ บอสหล่อจังเลยค่ะ บอส บอสค่ะ
บอสค่ะ อายอาย